Hi สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการที่ช่อง ZEITGEBER Thailand วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์เก่าด้วยงบหลักร้อย สามารถทำง่ายๆได้ด้วยตัวเอง นี่เลยคือฟิล์มสำหรับติดเฟอร์นิเจอร์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า อินทีเรียฟิล์ม นั่นเอง เป็นวัสดุสำหรับงานปิดผิวและงานตกแต่งภายในที่มีผิวเรียบ โดยมีหน้ากว้าง หนึ่งเมตรยี่สิบสามเซนติเมตร และความยาวต่อม้วน ห้าสิบ เมตรเลยทีเดียว กันน้ำ ทนความร้อน มีกาวในตัว มีสีสันและลวดลายให้เลือกอีกมากมาย รวมถึงยังมี เทกซ์เจอร์ ที่เสมือนจริงอีกด้วยค่ะ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมมีดังนี้ ฟิล์มสำหรับติดเฟอร์นิเจอร์ม้วนเล็ก wall putty แปรงสำหรับทาไพรเมอร์ กระดาษทราย คัตเตอร์หรือกรรไกร ไดร์ร้อน ตลับเมตร ไพรเมอร์ ถังผสมไพรเมอร์ ไม้บรรทัด ถุงมือหรือผ้าขนหนูผืนเล็ก เกรียง ไฟแช็ก แปรงสำหรับปัดฝุ่น หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนหาอุปกรณ์ได้ไม่ทั้งหมด ก็สามารถลดหย่อนได้ตามนี้เลยค่ะ สำหรับพื้นผิวเฟอร์นิเจอร์เดิมที่ไม่เรียบ เราต้องมาทำการเริ่มเก็บผิวกันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ตรวจเช็คผิวหน้าของเฟอร์นิเจอร์ ขั้นตอนที่สอง โป๊เก็บส่วนที่ไม่เรียบด้วย wall putty ขั้นตอนที่สาม รอส่วนที่โป๊เก็บแห้ง สามสิบ นาทีโดยประมาณ ขั้นตอนที่สี่ ขัดด้วยกระดาษทราย ขั้นตอนที่ห้า ปัดฝุ่นให้สะอาด ขั้นตอนที่หก ทาด้วยไพรเมอร์บางๆ การทาไพรเมอร์จะช่วยในการยึดเกาะได้แน่นยิ่งขึ้น และขั้นตอนที่เจ็ด รอให้ไพรเมอร์แห้งสนิท จากนั้นเราก็จะมาติดตั้งด้วย สาม ขั้นตอนง่ายๆ นั่นก็คือ วัด ตัด ติด ไปดูขั้นตอนกันเลย หนึ่ง วัด วัดขนาดของเฟอร์นิเจอร์ ด้านกว้างและด้านยาว สอง ตัด ตัดฟิล์มให้ใกล้เคียงกับขนาดของเฟอร์นิเจอร์ โดยวัดเผื่อหุ้ม พับมุมตามขนาดความหนาของเฟอร์นิเจอร์ ด้านหลังของฟิล์มมีตัวเลขเป็นหน่วยเซนติเมตร สามารถตัดได้สะดวก สาม ติด ลอกกระดาษอาร์ตมันข้างหลัง ค่อยๆติดจากด้านหนึ่งไปยังอีกด้านหนึ่ง ใช้ผ้าลูดกดทับเพื่อดันอากาศออก ทำให้ฟิล์มเรียบไปกับผิวเฟอร์นิเจอร์ แล้วค่อยๆเก็บมุมของเฟอร์นิเจอร์ ควรเหลือฟิล์มไว้ด้านละ สาม มิลลิเมตร เพื่อให้เนื้อฟิล์มทับกัน ใช้ไดร์ร้อนเป่าเพื่อยึดฟิล์มติดส่วนที่มีความโค้งหุ้มไปเก็บไว้อีกด้าน ลนที่มุมเล็กน้อย พอให้ฟิล์มมีความอ่อนนุ่ม เพื่อให้สามารถใช้มือกดมุมของขอบเฟอร์นิเจอร์ไม่ให้มีคม เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยเหมือนได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ คลิปต่อไปเราจะมาแปลงโฉมบานประตูเก่ากันค่ะ กดติดตามพวกเราได้ที่ช่อง ZEITGEBER THAILAND อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ